ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ผมก็อยากขอ,อนำเอาเรื่องโกโกรธที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโต้กับพรามเอามาให้ท่านได้สนับเพื่อเป็นการศึกษาบางทีถ้าจะคิดว่าผมน่ากลัวจะไม่มีเรื่องอะไรจะพูดแล้ว หากินเรื่องโกรธกันที่อย่างเดียวเ้ว่ความจริงความรู้ต่างๆนี่ผมสอนท่านมาเกินกว่าที่คนอื่นเขาจะสอนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีครบเวลาที่ท่านจะเจริญสมณธรรมอขอให้ท่านเลือกปฏิบัติเอาตามอธัธยาศัย ในเรื่องการแนะนำความรู้เกรดเกรดนี่ก็เป็นภาระที่ต้องหาไมา่ทันในฐานะที่ผมเป็นผู้บวชก่อนผมไม่ถือว่าทําผมเป็นครูท่านผมถือว่าผมเป็นพี่ท่านเท่านั้นพระองค์สมเด็จพระบิษชิตมารทรงตรัสว่าคนบวชก่อนให้ถือว่าเป็นพี่ในคนบวชที่หลังถือว่าเป็นน้อง สำหรับพระพุทธเจ้าเองทรงเป็นพระพุทธบีดรเราก็หาแม่ไม่ได้มีแต่พ่อแม่ที่ตามพร่ำสอนเราก็คือพระธรรมวิีัยเป็นอนุวาเราเป็นพี่เป็นน้องกันผมไม่ใช่พ่อท่านเนื่อผมก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของท่านครูบาอาจารย์จรงิงๆก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั so ้นลีลาใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีไว้ถึง84,000ข้อผมก็จะขอนำมากล่าวให้ท่านฟังตามที่เห็นว่าสมควรแล้วก็ไปเครื่องคิดเพื่อบรสดับสติปัญญาใดความจริงเรื่องโกรธนี่มันเป็นเรื่องกระทบใจแรงตามที่ผมพูดมาใน เรื่องของปุปกรรมของพระมหาสาวกซึ่งมีข่าวโผล่เข้ามาเขาบอกว่าคนที่ไปพูดก็คือลูกศิษย์ของพ่อเองเขาว่าอย่างนั้นพรามว่าถ้าลูกศิษย์ของผมไม่พูดแบบนั้นหรอกต้องเป็นลูกศิษย์ของเทวทัตเขาถึงจะพูดเว่าเราทราบไปได้ว่าคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกับเรานี่เป็นใครกันบ้าง ในที่ทุกสถานมีอยู่เสมอวันนั้นก็มีข่าวจากพระบาทสมเด็จพระยู่หัวทรงตัดว่าเขาเลือกันว่าหลวงพ่อเป็นพระการเมืองแม้แต่ลูกศิษย์ลวงพ่อเองก็มาพูดอย่างนั้นในความจริงพระองค์ทรงตัดให้ทราบเป็นความดีแต่ผมก็มานั่งคิดอยู่ว่าผมเป็นพระอะไรกันแน่เนอะ ถ้าผมเป็นพระการเมืองคราวนี้ผมต้องวิ่งเข้าไปอย่างน้อยที่สุดก็สมัครเป็นสมาชิกสภาปฏิวัติหรือไม่อย่างนั้นเวลาเขาปฏิวัติกันก็อาจจะไปร่วมปฏิวัติกับเขาแล้ว้ตว่าท่านาหลายจะเห็นหาว่าผมแก้ตัวก็เป็นเรื่องของท่านผมเป็นท้งพระการประาศาสนาเป็นท้งพระการเมือง เป็นน้ำพระการบ้านและเป็นน้ำพระการวัดพระการประศาสนาก็หมายความว่าธรรมะอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสมณะพพุทธเจ้าสอนถ้าสิ่งนั้นไม่เกคยบัญญาของผมผมก็ปฏิบัติตามแค่กำลังจิตใจของผมจะพึงทำได้ นี่ผมเป็นพระการเมืองก็เพราะว่าผมอยู่ในเมืองผมไม่ได้อยู่นอกเมืองเมืองไหนก็คือเมืองไทยถ้าอะไรก็ตามถ้าจะเป็นประโยชน์ถึงความสงบสุขกับบรรดาประชาชนชาวไทยด้วยกันผมทำทุกอย่างตามกำลังความสามารถของผมจะพึงทำ แต่ไม่ใช่เป็นเป็นสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้ดแ,ดแ,แทนและผู้แทนและเป็นรัฐมนตรีเป็นนักการเมืองหมายความหาทางช่วยเมืองให้มีความสุขตางกําลังที่จะทําได้เพราะเป็นจุดเล็กๆเ,เป็นพระการบ้านก็เพราะว่าถ้าชาวบ้านเข้ามาหาถ้าสิ่งใดที่ไม่เกินมีสัยที่ผมจะให้ความสุขได้เป็นการสนองคุณความดีของท่าน ที่ท่านให้ข้าวให้น้ำให้ที่อาศัยให้ให้ความเป็นอยู่ก็สนองคุณท่านไปตามกำลังนี่กล่าวว่าผมเป็นพระการวัดก็เพราะว่าผมไปวัดไหนก็ตามผมสร้างทุกวัดพยายามทำตามกำลังของผมผมไม่ได้คิดว่าวัดนี้เป็นของใครคิดว่าวัดนี้เป็นขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอวบรมีมาช่วยพวกเราเราพยายามบอกบุญบรรดาญาโยมพบริษัทาต่ต้งกำลังศรัทธาที่จะพึงทำได้อย่างนี้ได้พระการวัดในการสี่การเนี่ยการเมืองก็ดีการระาศาสนาก็ดีการบ้านก็ดีการวัดก็ดีถ้าเนั่งหลายเห็นว่าจุดไหนมันไม่ดีแล้วก็อย่าทําตามผมนะครับ ใช้ปัญญาพิจารณาว่าถ้าผมทำไปส่วนไหนดีห้อยทำตามถ้าส่วนไหนถ้ายังเห็นว่าไม่ดีจงอย่าทำตามแต่ผมขอไว้นิดหนึ่งว่าท่านนั่งหลายมาอยู่ในพระเพียพระพุทธศาสนาจงอย่าเป็นผู้อาศัยพระศาสนาอย่างเดียว ยงทําตนให้พระศาสนาได้อาศัยท่านบ้างเป็นการสนองคุณพระพุทธเจ้าจะได้ไม่มีนามว่าเป็นผู้อักตันยูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้านีรายการหนึ่งความเป็นอยู่ของเราจะมีได้เพราะอาศัยชาวบ้านผู้มีศรัทธานีการใดก็ดีที่ไม่เกินความสามารถที่เราจะสงเคราะห์สนองความดีของท่านใดเราก็ทำทุกอย่าง เพื่อเป็นการสนองคุณท่านเพื่อปฏิบัติตามกระแสพระบาลีที่กล่าวว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเพื่อแปลเป็นใจความว่าบุคคลใดมีความกตัญญูรู้ประการและคนที่ท่านทำแล้วแน่ตอบสนองคุณท่านพระพุทธเจ้ากล่าวถึงบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นคนดี เรื่องอารามบทยกไป่เรามาคุยกันถึงเรื่องพระพุทธเจ้าตัดกับรามวาทะของพระพุทธเจ้าจำมาไห้ดีเนี่ยคยรับแล้วก็นําไปประพฤติธปฏิบัติด้วยอย่าจําแบบนกแก้วนกขุนทองเป็นกล่าวว่าตามธรรมบาลีว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ในพระเวฬุวันมหาวิหาร องค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงปรารบอสุรินทัพาระทวาชโคตทวาชพรามมคนนี้ยาวเหยียดคนนี้เป็นนักโกรธพระพุทธเจ้าทางนั้นเน่ได้สดับมาว่าได้ยินว่าพรามชื่อว่าภาระทวาชโคตออกจากเกลือนบวช เป็นบนรรพชิตในสำนักของพระสมณะโคดมโกโรธจัดขัดใจนี่พวกนี้เนี่ยเป็นพวกเห็นแก่ลาบเพราะว่าในสมัยที่ตัวตั้งสำนักอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูยังไม่ปลากฎก็ยังไม่มีใครเขานับถือองค์สมเด็จพระบรมสุคตลาบเสกการะมันก็เกิดขึ้นกับเขา พอองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโรบประกาศพระศาสนาบรรดาประชาชนเห็นว่าดีกว่าตนเข้ามานอบน้อมองค์สมเด็จพระทศพลคนนี้ก็ขาดลาบเมื่อขาดลาบก็โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าทำลายลาบสการะของตนเนื่องแกว่าลาบสการะนี่มันเป็นเครื่องฆ่าคนชั่ว คนที่หลงเี็นลาบสการะเป็นคนชั่วไม่ใช่คนดีเพราะจะรวยเท่าไรก็ตามทีเวลาตายแล้วไปไม่ได้สกายเป็นอนุวาเมื่อคณะพรามณ์พวกนี้ตั้งสำนักใหญ่เป็นที่เคารพนับถือของคนมาองค์สมเด็จพระทศพลประกาศพระศาสนาเขาก็วีโต้อย่างหนักเพราะว่าทำคำสั่งสอนของพระสมณะโคดมไม่มีความหมาย แ้ะต่อมาปรากรว่าเพื่อนของตนย่องเข้าไปบวชในาศาสนาขององค์สมเด็จระจอมไตรทําให้คําโฆษณาที่กล่าวไว้ไร้ผลคนโกชักเอ็นเอียงยังได้โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าทําลายลาบสการะทําลายศักดิ์ศรีของตนอันนี้ขอบรนดาท่านทั้งหลายจงจำไว้เ่อจริยาแบบนี้มันเป็นจริยาที่ไม่ดี คนที่มีความโลภในราบสการะมมลาบสการะต้องสลายไปและเสื่อมไปน้อยไปอารมณ์แห่งความชั่วคือความโกรธมันก็จะเกิดขึ้นมาได้โดยไม่มีเหตุไม่มีผลเพราะอะไรเพราะคนประเภทนี้เขาเรียกว่าทุรชนคือคนชั่วเพราะชั่วยังติดในราบตามพระบาลีที่กล่าวว่าเมื่อเขาโกรธจัด จึงเข้าไปหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับเข้าไปหาแล้วก็นั่งด่าตามัธยาัสท่านบอกว่าการบริพาทด่าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรยนด่าด้วยวาจาหยาบคายมากไม่ใช่วาจาของสัตว์รุษคือผู้รู้คือคนดีต่อมาตามท่านบาลีท่านกล่าวว่าเมื่ออสุรินทระ อาสุรินทกะภาระทวาชพรามไม่ยาวจัดนะเื่อยาวจริงๆกล่าวอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วได้ทรงนิ่งเสียจำม่ให้ดีนะถ้าคนเลวเขาพูดอะไรมาแล้วก็มันไม่เป็นธรรมไม่ตรงกับธรรมวินัยถ้านั่นหลายก็จะไปต่อล้อต่อเถียงกับเขา อย่าเอาเร็วเข้าไปชนกับความเร็วถ้าเขาจะเร็วก็ปล่อยให้เขาเร็วไปแต่คนเดียวอย่าความเร็วของเขาที่เขาให้มาให้เราแล้วก็เรารับถ้าเราโกรธแสดงว่าเราก็รับเร็วเขาด่ามาเขาเร็วคนด่าคนเป็นคนเร็วถ้าเราด่าตอบเราก็เร็วกับเขาหน่อยจำได้ไหมเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ยับยั้งดูตามอย่างขององค์สมเด็จพระบัณฑิตกลวถ้าสิ่งใดไม่เป็นที่พอใจไม่เป็นไปตามพระธรรมวินยัยก็นิ่งเสียก็แล้วกันการนิ่งถือว่าเป็นผู้ชนะคือเราไม่ยอมเลวด้วยคือเรียกว่าใบกางกระเป๋ารับความเลวที่เขาเลวแล้วจะส่งมาให้เราเหมือนกับถ้อยคําที่กล่าวมาแล้วในเรื่องของมุปกรรมของพระมหาสาวก เขน,นเป็นจริยาเขาคนเลวขเขาเล่าช่างเขาถ้าเราโกรธเขา,มาเมื่อไรเราเลวเมื่อนั้นลำดับนั้นท่กล่าวว่าอสุรินทะกะพาพระธวาชพรามได้กล่าวแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าว,ว่าพระสมณะนี่เราชนะท่านแล้วพระสมณะรู้หรือเปล่าว่าเราชนะท่านแล้ว ทันนี้เพระอะหรเพราะเขาเห็นว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงนิ่งไม่ตอบกับเขาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจึงได้มีพระพุทธจิตกาตัดว่าปรามณนะดูก่อนพรามขึ้นชื่อว่าคนผานกล่าววาจาหยาบด้วยวาจากล่าวคำหยาบด้วยวาจาย่อมสําคัญว่าชนะ แต่ว่าการอดกลั้นได้เป็นความชนะของมนิตผู้รู้แจ้งอยู่ผู้ใดโกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้วผู้นั้นเป็นผู้ลาบกกว่าบุคคลผู้โกรธแล้วเพื่อการโกรธตอบนั้นบุคคลไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้วย่อมชื่อว่าชนะสงครามเอาบุคคลชนะได้โดยยาก คู้นใดรู้อยู่ว่าผู้อื่นโกรธแล้วเป็นผู้มีสติสงบได้อยู่ผู้นั้นชื่อว่ายอมประพฤติประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายคือแก่ตนและแก่ผู้อื่นเมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์อยู่ทั้งสองฝ่ายคือของตนและของผู้อื่นชนท่านหลาย ผู้ไม่ฉลาดในธรรมย่อมสำคัญบุคคลนั้นว่าเป็นคนเข่าดัางนี้พระพุทธภาษิตนี้ยังพนนึกออกไหมเพราะอ่านรวดพระพุทธเจ้าท่งกล่าวว่าคนพ่านล่าวคำหยาบด้วยวาจาย่อมสำคัญว่าเป็นผู้ชนะแต่การอดกลั้นได้เป็นผู้ชนะของมนิตผู้รู้แจ้งอยู่ นี่หมายความว่าถ้าเราอดกลั้นไม่ได้นี่สมายที่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ไ่โกรธโกรธเมือนกันโกรธแต่ว่าไม่โตตอบใช้ขันติรูเ้เบคาธรรมอดกลั้นยันเข้าไว้ไม่ด่าตอบไม่โกรธตอบ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความชนะของบัณฑิตคือผู้รู้บุคคลที่รู้นะ่ะรู้อะไรก็รู้ว่าไอการกโกรธกันเนี่ยหรือการด่าเขาการนินทาเขาการว่าร้ายเขาการเสียสีเขามันเป็นความเลวฉะนั้นท่านผู้รู้ว่าจริยาใดเป็นความเลวท่านก็ไม่เอาเลวเข้ามาใส่ใจใครโยนเลวมาให้ท่านไม่รับนะ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าผู้นั้นเป็นผู้ชนะความเลวคือความโกรธจำไว้ให้ดีนระครับฟังแล้วก็ไปปฏิบัตินี่ถ้อยคำของคองส์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังให้ดีเพราะเป็นประโยชน์ทุกถ้อยคำเต้งกล่าวต่อว่าผู้ใดโกรธต่อบบุคคลที่โกรธแล้วผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ลามกกว่าบคุคคลผู้โกรธแล้ว นี่ความจริงโดนพระพุทธเจ้าด่าเขาอย่างหนักเนื้อโยนค้อโนโดนค้อนหนักหลายตานทุกบามาเขาแล้วนี่เราก็จะมาดูว่าทําไมพระพุทธเจ้ากล่าวาว่าอย่างนั้นคนที่เขาโกรธแล้วสแสดงว่าเขาลามมกมากอยู่แล้วนี่ถ้าเราไปโกรธตอบเข้าท่านบอกว่าเป็นลามมกมากกว่าคนที่โกรธแล้วเพราะอะไร ว่าตัวนิรดียังมีสติสมัมปชัญญะสมบูรณ์ยังทรงความดีอยู่เมื่อบุคคลที่เขาโกรธเข้ามาก็ไปโกรธตอบเขาอีกก็กลายวา่าเป็นผู้ทําลายสติสมัมปชัญญะเดิมความดีเดิมให้สลายไปเัะนั้นว่าพระองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวอย่างนั้นเป็นการแสดงให้พราหมณ์รู้ เ่กาันที่พระองค์ไม่โกรธตอบนั้นพระองค์เป็นผู้ชนะและก็ทรงความดีไว้ได้ในพรามที่ทรงความดีไม่ไวในเมื่อเขาไม่ตอบกระห่าวว่าเราชนะกันแล้วในข้อต่อไปทัางกล่าวว่าเพราะการโกรธตอบนั้นบุคคลไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้วย่อมชื่อว่าชนะสงครามอนบุคคลชนะได้ยาก เคือสงครามที่ใช้ด้วยกำลังยุคคือกำลังอาจชนะง่ายใครมีกำลังมากกว่ามีสรรพวุทธมากกว่ามียุทธวิธีในการรบหรือกลยุทธ์ในการรบดีกว่าอาจชนะได้แต่การชนะกำลังใจที่ไม่ทำกำลังใจให้ชั่วนี่มันชนะยาก เพื่อข้าสึกที่ยกทัพมาเป็นตัวบุคคลเราเห็นแต่อารม์ที่มันเกิดขึ้นกับใจนี่ถ้าเราไม่มีสติจริงๆเรามองไม่เห็นนี่การชนะแบบนี้จึงชื่อว่าเป็นการชนะอย่างยอดเยี่ยมที่คนอื่นชนะได้ยากในต่อไปท่านกล่าวว่าผู้ดใดรู้ว่าผู้อื่นโกรธแล้วเป็นผู้มีสติซสงบอยู่ได้ คนนั้นชื่อว่าย่อมประพฤติประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายคือทั้งตนและผู้อื่นนี่หมายความว่าถ้าเรานิ่งสีะได้แล้วก็ยังรักษาประโยชน์ทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเราไม่เสียเลยแต่ฝ่ายที่เขาโกรธมาแล้วถ้าเขาด่าคนเดียวเขาคิดว่าเราแพ้เขาก็เลือกไปใจเขาก็สบาย ให้เกิดความสุขในการท้งสองฝ่ายแต่เขาสบายน้อยกว่าเรานิดหนึ่งและท่านกล่าวถึงว่าเมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์ท้งสองฝ่ายคือทั้งของตนและของผู้อื่นชนทั้งหลายที่ไม่ฉลาดในธรรมย่อมมีความสำคัญว่าบคุคคลนั้นเป็นคนเขาในการที่เราถูกด่านี่แล้วเราไม่ได่าตอบ แต่ว่าคนที่ไม่มีความฉลาดในธรรมเขาก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นคุณนโง่ทำไมไม่ด่าตอบเขาความจริงเรื่องนี้ผู้เคยโดนมาในสถานที่หนึ่งถอยหลังจากนี้ไปประมาณทั้งทังสิบปีเศษผมก็ไปทำอย่างนี้แหละไปที่ไหนผมก็ไปอย่างนี้ แบบเนี่ยจริยาแบบนี้เพราะว่าทำผมเรื่อยไปอะไรก็ตามถ้าไม่เกินความสามารถผมกว็ทำงานก่อสร้างงานสังคมใครจะมาทุกร้อนแบบไหนสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นหมอด้วยเป็นหมอไม่ใช่รักษาเองบอกให้ไปหาหมอแนี่ใครป่วยใครไม่สบายมาเขามาถามว่าเป็นยังไงบอกโอยมไปโรงพยาบาลสิ โรคอย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาลบางทีเขามาถามผมก็มองมองดูว่าโรคแบบนี้โรงพยาบาลเอาไม่ไหวถ้าคืนไปตรวจหมอจะบอกว่าไม่พบโรคก,ก็เลยบอกให้ไปหาหมอคนนั้นพระคนนี้ที่เป็นทางใช้วิชาผมโรคประเภทนี้ก็มีอยู่และในขณะนั้นเดียวคนนั้นเองคนมามากๆหนะักเข่าผมก็เลยถูกดา่าจาก เจ้าถิ่นนสมัยนั้นเพราะว่าท่านเป็นพระราชาคณะเน่เมื่อท่านเป็นพระราชาคณะแต่ถ้าว่าแขกท่านน้อยไปคุณหาน้อยไปไม่ใหม่เท่างก็ดีแต่มเข้าทัานทนไม่ไหวเท่างก็เลยดา่าท่านอยากจะด่าก็ด่าไปผมขี้เกียรรับฟังฟังได้ยินก็ได้ยินได้ยินแล้วก็ทําเป็นไม่ได้ยินเสีย ผมก,ก็อ่านหนังสือผมก็คุยคกับแขกเขาก็ทํางานพื่ตามเรื่องตามราวผมก,ก็สบายใจท่านเองกลับไม่สมบายใจแต่นี่คดาด่าของท่านการเสียดสีของท่านชาวบ้านที่เขาไปเขามาเขามีปัญญาเนี่ยเขารู้เขารู้ในที่สุดท่านยิงโพลธนามากเท่าไรท่านกระกจงไปมากเท่านั้นโพนี้สุดก็ทําอะไรไม่ไหว อีกการงานอะไรที่ทำกันมาก็ผอมก็ก็ร่อยหรอลงไปหมดนี่เราปฏิบัติตามกระแสพระสธรรมทศธนาขาโอสมเด็จพระบรมสุตคตจิตมันเป็นสุขอย่างนี้เราไม่โตไม่ตอบเพื่อแล้วก็ไม่เหนื่อยแล้วก็สบายอยากด่าก็ด่าไปอยากว่าก็ว่าไปแต่คนดา่าคนว่าประเภทนี้กับคนที่ไม่โตตอบจะท่านสังเกตด,ดูให้ดี ไม่ช้าไม่นานเท่าไรก็ย่อยยับไปตามๆกันเป็นอันว่าวันนี้จำไม่ดีนะว่าพระพรามที่เขาโกรธก็เพราะเขาขานลาบสการะแต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าเขาโกรธมาแล้วเราไม่โกรธตอบท่านจะเป็นผู้ชนะชนะตรงไหนใจเราสบายจะลืมว่ากิเลสสามตัวโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง โทสะความโกรธนี่เป็นไฟที่เผาผลาญไร้แรงมากหากว่าท่านนั้นหลายตั้งใจจะชนะความโกรธให้ได้ก็จงใช้พรมิหารสีนั่นง่ายดีหรือว่าจะชอบกระสินก็ใช้กระสินสี่อย่างคือสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวทำให้เกิดเป็นฌานควบกับวิปัสสนาญาณคือสกายทิฏฐิ มาคิดว่าถ้อยคําที่เขาดา่ดาในด่าแล้วถ้อยคำไหลเหล่านั้นมันไปกองอยู่ที่ไหนถ้าเราจะมองไปก็ไม่เห็นว่ามันกองที่ไหนสักนิดแล้วก็มานั่งคิดหาความจริงว่าความด่าไม่มีประโยชน์ถ้าเราเป็นคนเขาด่าว่าเราเป็นสัตว์เราก็ไปส่องกระจกดูให้เราเห็นหน้าตาเราเป็นคนตามเดิมก็อย่าไปโกรธเขาสงสารเขาเสียดีกว่า ก็ไม่นานเลยโูตายเขาไม่ดีเห็นคนจะแท้เป็นสัตว์ก็ได้น่าสิ้นได้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนาถ้าเราทำความดีเขาหา,าเราทำความเลวก็ต้องมีจิตเมตตาว่าไม่นานเลยที่เขาเกิดมาเป็นคนก็ไม่ควรจะกลับไปกลับลงอเวชีมหมานรกใหม่เพราะกำลังใจเขาบคุคคลพวกเราร้อนเพราะด้วยอารมณ์อิจฉาและเสีย เม่คิดอาคาตมาดร,ร้ายก็ดูตัวอย่างพระเทวท,ทัตท่านไปไหนท่านไปเวจีมหานรกนี่เป็นอันว่าพวกเรารักษากำลังใจระงับความโกรธด,ด้วยพรม,มิหารสีกับกระสินสีกับสกายะทิฐิเท่านี้พอถือก็ถทาไว้บทหนึ่งว่าช่างมันใครว่าอย่างไงก็ชั่งมันถ้าเยดนไดก็ช่างเขาจะว่าก็ช่างเขาจะนินทาก็ช่าง ช่างของเขาปล่อยให้เขารับไปแต่คนเดียวนี่ขออ่านเรื่องต่อไปด้วยเวลาสามนาทีจบนล้วไม่จบไม่าราบนะจำคติไว้ให้ได้นะเึ่งกล่าวว่ามาืองค์สมเด็จพระจอมไตรยตยอัอย่งนี้แล้วอาสุรินทะกะภาระทะวาชพรามได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบาทีิแกวว่าข้าแต่พระสมณโคโดมผู้เจริญ ที่แรกเขามาด่านะตอนนี้ดีแล้วภาสิเขงพระองค์แจมแจ้งมากข้าแต่พระโคดมผู้เริญพระพเจ้าชอบใจภาสิท,ท,าท่านท่านท่านทรงนนแสดงทำภาสิโดยปริยายอนเนกกรรมการเปรียบเหมือนกับบคุคคลที่ขยายทิ้ไงไหลของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่บ,บคุคคลผู้หลงทางนี่เขาเขาก็เป็นคนดีจริงๆเหมือนกันยอมรับ หรือว่าทรงปฏบที่ในที่มดืดให้มีแสงสว่างแก่คนที่มีจักษุย่อมเห็นได้เช่นนั้นข้าพเจ้านี้ขอถึงพระพุทธเจ้าคือพระสนักสันะโคโดมพระเจริญและพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเป็นสร,ระเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าได้บรรพชาอุปสหมดในสระักของท่านเถิดเจ้าข่า สมเด็จพระบรมศาสดา,ส,าสัมมาสมพุทธเจ้าก็ทรงประทานการอุปสมบทบรรพชาให้ท่านก็ปฏิบัติมีความภาคเพียรตามบาลีนะท่านบเรียนแล้วไม่ช้าท่านก็หลีกไปอยู่ในป่าแต่คนเดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่คําว่ามีตนส่งไปอยู่ก็หมายความเจริญสกายญาทิพิไม่สนใจกับตนเอง ไม่สนใจกับคนอื่นและไม่สนใจกับสิ่งใดทั้งหมดไม่นานนักท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนาอ้าราพื่อนบรรดาอุบาสุอุบาสิการและบิสุทธิสมณีทั้งหลายการเวลาที่จะพูดไปก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขอสาวบกคคองสมเด็จสมาธิแก้ว จงประคับประคองกำลังใจของท่านให้อยู่ในสมาธิและวิปาาัสสนาญาณตามเวลาที่ให้ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี